วันนี้คุณย่าต่างแดนพาเข้าครัวนะคะ คั่วข่อยกระสิ อันนี้นะคะ คุณย่าทำอะไรที่ยุ่งยากไม่เป็นนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะน้ำมันไพลสกัดเย็น บีโอ คืออะไรฮะเมืองไทยคืออะไรไอ้ที่อะไรนะ จะใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ในการทำไข่ดาวไข่นาบกระทะ ใช้แค่นิดเดียว โอเคใช้มือ เปิดเตาให้ร้อน ขนมปัง สองแผ่น ขนมปังนี้จะผสม พวกธัญพืชนะคะ ก็จะมี เม็ดเชียซีส แล้วก็จะมีอะไรอีก เม็ดทานตะวัน นะคะ เชียซีสกับทานตะวันของคุณย่าในต่างแดน รอให้น้ำมันละลายโอเค ไข่สองฟอง พอ กระทะเริ่มร้อนจริงๆต้องรอให้มันร้อนกว่านี้ใจร้อน เปลือกไข่เอาไว้ทำ มี ครีมถั่ว เนยถั่วเออบ้านเราเรียกเนยถั่วเนาะ จ้ะ อาหารเช้าสำหรับ กลุ่มที่ที่รักสุขภาพอันนี้จะดีกว่า อันนี้จะไม่มีน้ำตาลผสมนะคะโอ้ยมองไม่เอาลงเตาแล้ว รอให้ไข่สุกไอ้ไข่นี่ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ว่าคุณจะชอบให้ไข่อ่าโอเคกลับได้แล้วกลับด้านรอ ให้อีกด้านสุกก็เป็นอันใช้ได้ นะคะจะประมาณนี้ใช้น้ำมันนิดเดียว อันนี้นะคะไข่เสร็จออกมาแล้วทีนี้ เครื่องปรุง จะ เป็นเกลือสีชมพูนะคะ นี้ ใส่เหยาะเกลือนิดนึง บางคนก็จะชอบพริกไทยเยอะๆเกลือมันนั่นแล้วมันจะหมดแล้วไม่ค่อยลง แล้วก็ อันนี้ เนยถั่ว ประมาณนี้ค่ะ คือคุณย่าจะเน้นอะไรที่มันง่ายค่ะจะไม่ทำอะไรที่มันยุ่งยาก เพราะว่าเราไม่ชอบความยุ่งยาก <laughs> เราชอบอะไรที่มันง่ายๆแต่ว่า ง่ายแต่ว่าดี <laughs> ดีกับสุขภาพ ประมาณนี้เลยค่ะ ขนมปังไม่ใช่โฮลวีตแต่ว่าก็จะเป็นขนมปังธัญพืชนะคะ ผสมด้วย เม็ดเซียชีสแล้วก็ เม็ดทานตะวัน คุณย่าก็จะ ทานอยู่ประมาณสองอย่างขนมปังคือขนมปังธัญพืชแล้วก็ไอ้โฮลวีตค่ะ ข้าวก็จะอยู่สองอย่างเหมือนกันข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า <laughs> ประมาณนี้ค่ะ นะคะแล้วก็กาแฟดำแก้วหนึ่ง คือจะไม่ทานน้ำตาลไม่ทานไอ้นั่นอยู่แล้วเกลือสีชมพู นะคะ ซึ่งบอกว่ามีสารอาหารมีคุณ สารอาหารครบถ้วนกว่าเกลือทะเลแล้วอันนี้ก็เป็นเกลือดำนะคะ จะใช้อยู่ประมาณสองตัวนี้ แต่เกลือดำจะไม่ค่อยปรุงอาหารเพราะว่ากลิ่นเขาจะเหม็นเหมือนไข่เน่า จะทานเป็นบางโอกาสโอเคค่ะเชิญทานอาหารเช้ากันค่ะ